สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มีวัตถุดิบนะครับ นี่ปลาโอนะครับปลาโอด้วยว่า ใหญ่ๆก็ปลาทูน่าแหละ โอหูยาวครับ โอดำ นี่ก็อยู่ประมาณตัวก็ เกือบ2 กิโลครับ ขาดนิดเดียว ตัวนี้100 บาทนะครับ ซื้อมา100 บาท ก็ไม่ได้แพงมากนะครับปลาโอ เดี๋ยวผมจะมาทำลาบดิบนะครับลาบดิบลาบเนื้อปลาโอนะครับเดี๋ยวทำให้ดูลาบหรือยำนะเดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน ไปครับไปชมกันเลยเนี่ย นี่ครับตัวใหญ่นะครับสดๆนะครับต้องสดนะครับทำดิบๆก่อนไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บ้างนะครับไปผมไปทำปลาก่อนนะครับ ต้นหอมท่านผู้ชมหั่นต้นหอม เอาแต่ใบมา ต้นนี้เก็บไว้ ไปทำกับแกล้ม ประมาณเส้นเยอะครับเนี่ยนะอันนี้ก็ได้นะทำเองไปทำให้ขาด ไปทำไก่มาเลย ปลาตัวครับโลกว่าตัวใหญ่ ก็ใส่เยอะๆนะครับ ทำเสร็จก็พักไว้ก่อน อันนี้เป็นผักชี ผักชีก็ใช้สัก2 ต้นก็พอ เพิ่มความหอม ไปพักไว้ ทีนี้ก็มีหอมแขก ผมใช้หอมแขกนะครับธรรมดาหอมแดงเล็กก็ได้แต่ว่ามัน ขี้เกียจมันเล็กเกิน ก็เอาหอมใหญ่เลย หอมรอหอมแขกเลย ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาฉุนไม่เยอะ แล้วแต่จะหั่น ตามใจชอบเลย ผมจะไม่หั่นให้มันชิ้นใหญ่นะครับเดี๋ยวจะสับหยาบๆอีกทีนึง เวลาเราไปลาบเนี่ยมันจะเข้ากันให้มันเข้าเนื้อปลาหน่อย ไม่งั้นชิ้นจะใหญ่เกิน เพราะหอมนี่มันเป็นหอมแขกครับหัวมันใหญ่ จะทำแบบนี้ จะได้กินได้ไม่งั้นเด็กๆเขี่ยหมด อันนี้เป็นผักแพรวผักแพรว ผักแพรวครับ ผักแพรวผมจะเด็ดเอาแต่ใบนะครับ ก็ซอยๆ หยาบๆ ก้านไม่เอา นี่เป็นเนื้อปลาโอนะครับนี่ประมาณโลครึ่งเกือบ2 โลแหละ โลครึ่งกว่า นี่ครับ หลังจากที่แล่แล้วก็สับล้างสะอาดแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ นี่เลยหอมแดง หอมแดงลงไปเลย เพื่อให้เขาแยกตัวซะก่อน นี่นะ เสร็จแล้วจะใส่เกลือครับใส่เกลือ อันนี้เป็นเกลือทะเลนะแต่เอามาตำนะครับตำ ใส่เกลือทะเลลงไป ตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อย อย่าเยอะ อันนี้เป็นชูรส ต้องใส่เยอะๆหน่อยอร่อย ก็จะคลุกหน่อย เพราะว่าต้องแยกทำนะครับแยกทำคืออีกคนนึงไม่กินเผ็ดนะครับเด็กไม่กินเผ็ดก็ค่อยๆใส่ไป ก็จะมาใส่ พริกป่นนิดนึง ใส่พริกป่นลงไปก่อน เพื่อให้มันชิมได้นะครับก็คนกินเผ็ดก็กินนิดๆ <laughs> ใส่ให้มันชิมได้ ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยใส่เพิ่ม ไม่เผ็ดเลยก็ไม่ได้นะครับของดิบ เมนูนี้ผมจะไม่ใส่น้ำปลานะ ก็จะเป็นทีนี้ก็จะเป็นดีนะครับดีวัว ดีวัวใส่เยอะๆ ให้เขาขมขมหน่อยนึง ปลานี่สับนะครับสับหยาบๆก่อน ก็ไม่หยาบมากแล้วเกือบแหลกแหละ ใส่เกลือลงไปอีกนิดนึง จืดไป ปลาเยอะ ใส่มากก็เดี๋ยวเป็นปลาเค็มแหละ คราวนี้ก็จะมาใส่ใบผักแพรวนะครับ แล้วต้นหอมผักชี ใส่เยอะเลย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดใส่ผักเยอะๆหอมดี แล้วก็คนคนเลย นี่ ลาบเสร็จแล้ว2 กิโลได้ เยอะ ใส่ข้าวคั่วนิด แห้งไปเลย นี่ อันนี้ผมจะทำให้ดูแค่นี้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะไปใส่พริกป่นอีก อันนี้ก็คือจะให้เขาก่อน ให้ตักให้คนที่ไม่กินเผ็ดก่อน นะครับ ใส่พริกป่นเลย โอเคเสร็จแล้ว ประมาณนี้เลย นี่ครับเสร็จแล้วลาบปลาโอนะครับลาบปลาโอ น่าทานไหมครับ ประมาณนี้เลย ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ